วยมาก
อาทิตย์ขึ้นสวย
คือบรรยากาศข้างนอกคือบรรยากาศดีมาก คนเขาก็จะแบบมายืน หนาวหนาวบ่นหนาวหนาวกันอ่ะอุ้ยน่ารักดีแบบครอบครัวก็จะมากันเยอะๆเลยอะไรเงี้ย เด็กๆก็จะแบบหนาวแม่หนาว ตอนนี้เรากำลังจะไปดอยอินทนนท์กันค่ะ ยุ้ยก็มาแวะซื้อเสบียงนะคะ ก่อนทางขึ้นดอยอินทนนท์ค่ะ นี่ลูกชิ้นปลาระเบิด
มันไม่ใช่เสบียงแล้วกินบนรถ
เดี๋ยวก็หมดแล้วเนาะ
เดี๋ยวก็หมดแล้ว
ก็ไปซื้อตั๋วมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สำหรับยานพาหนะรถยนต์ก็คือจะ 30 บาท แล้วก็ผู้ใหญ่ที่เป็นคนไทยก็คนละ 50 บาทนะคะ ก็เก็บตั๋วนี้เอาไว้ด้วย เดี๋ยวพอเราผ่านจุดที่ 2 ก็คือจะต้องเก็บไว้ให้เขาตรวจด้วยนะคะ
ใช่โปรดเก็บบัตรไว้ตรวจที่ด่าน2เดี๋ยวเราจะไปแวะกันที่นาขั้นบันไดแม่กลางหลวงนี่ไงซ้ายมือเนี่ยไม่รู้เขาเก็บเกี่ยวนากันไปหมดยังเดือนพยอ
ว้า ว กำลังจะเกี่ยว
ต้องเดือนตุลากำลังสวย เขาเก็บกันแล้ว
เกี่ยวข้าวแล้ว
เกี่ยวหมดแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่แม่กลางหลวง Hill Coffee ค่ะ อันนี้ก็คือจะอยู่ในหมู่บ้าน
แม่กลางหลวง
แม่กลางหลวง เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไง อันนี้คือยังไม่เคยดูมาเลยนะ เดี๋ยวจะไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะไป วิว เย้ วิวสวยมากโอเคไปหากาแฟทานกันดีกว่าค่ะไป นี่ก็เป็นข้าวที่เราสั่งมานะคะ อันนี้ยุ้ยสั่งเป็นหมูกระเทียมค่ะ อันนี้ 40 บาท แล้วก็อันนี้กะเพราไก่ไข่ดาว พริกอย่างเยอะเลยอะ50 บาท แล้วก็อันนี้นะคะน้ำก็จะมีมัทฉะลาเต้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอเมริกาโน่เย็นค่ะ แล้วเราก็จะนั่งกินกับวิวแบบนี้เลยอะ วิวแบบโอ้โห สุดยอดอะเขาเรียกว่า ข้าวหลักสิบวิวหลักล้าน อร่อยด้วยอะ สุดยอดจริงหมูกระเทียมแบบอร่อยมากกะเพราไก่ เผ็ดจี๊ดอร่อยมาก ต้องมากินค่ะ ยุ้ยแนะนำนะคะว่าใครที่กำลังจะขึ้นไปดอยอินทนนท์นะ ให้มาแวะที่นี่เลยค่ะ บ้านแม่กลางหลวง Hill Coffee นะคะ กับข้าวอร่อยมาก มากแบบกะเพราไก่เมื่อกี้เผ็ดมาก อร่อยแซ่บเวอร์แล้วก็ราคาไม่แพงเลยราคาปกติเลยนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มอร่อยใช้ได้เลยนะ แล้วเราก็จะนั่งกินกับวิวแบบเนี้ย วิวคือแบบหลักล้านจริงๆ สุดยอดต้องมาค่ะ ใครที่จะไปเที่ยวดอยอินทนนท์นะคะ มาพักที่นี่ก็ได้ค่ะ บ้านแม่กลางหลวงวิวข้างหลังคือสวยมาก ดูสิ นอนอยู่กลางทุ่งนาเลยอะดีมากอะ
หรือจะมานั่งกินข้าวหรือกินกาแฟตรงนี้ก็ได้นะ
ใช่ก็มีร้านอาหารเนาะ
ตรงนี้ก็วิวสวย วิวตรงนี้จะกว้างกว่านะกว้างกว่าตรงเมื่อกี้
ตอนนี้เขากำลังจะเกี่ยวข้าวแล้ว นี่เขาตัดไปหมดแล้วนี่ทางนี้
ใช่
ฮะ
เขาตัดไปเกือบหมดแล้ว
นู่นไงเขากำลังโกยโกยกันอยู่ทางนู่นกำลัง
เดี๋ยวเขาก็เอา ข้าวไปตากแล้ว
ใช่
ไปยอดดอยอินทนนท์กัน
ไปค่ะ
แล้วนี้ถ้าเกิดเราขึ้นมากิ่วแม่ปานพรุ่งนี้เช้าอีกทีแล้วเราจะ
ก็โชว์ว่า
แค่โชว์
ฉีกไปแล้วอะ
ถ้าผมนอนตรงบ้านขุนวางแล้วพรุ่งนี้เช้าจะขึ้นมากิ่วแม่ปานผมต้องซื้อใหม่อีกไหม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ใช้โชว์อันนี้ได้เลยโอเคขอบคุณครับ
อ๋อเส้นทางขึ้นดอยเปิดตี 5
เดี๋ยวเก็บไว้โชว์พรุ่งนี้ต่อได้เลย
โอเค
แต่ทางเมื่อกี้ไปนี่ไงป่าปงเปียงอะ
อ๋อไปอ้อมไปทางนู้นเลย
ซ้ายมือ แยกไปทางนั้น
ปรับปรุงเปียง11 องศาค่ะแม่ ถึงแล้วค่ะ ยอดดอยอินทนนท์นะคะ ก็ขับรถปูดปูดปูดขึ้นมาก็จะเจอหมอกมาตลอดทางเลย บนนี้ก็คือเป็นหมอกไปหมดเลย
อุณหภูมิ 11 องศา
หนาวมากอะเอาเสื้อแบบที่ไปซื้อมาจากญี่ปุ่นมาใส่ หนาวมากหนาวมาก
ตอนนี้บ่าย 3แล้วเนี่ย
ใช่บ่าย 3เอง
บ่าย 3แล้วยังมีหมอกขนาดนี้เลยไป
หนาวมากเลย
เดินเล่นกัน
ไป
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินมีจุดให้แวะถ่ายรูป มีจุดให้แวะชมวิวได้ตลอดทาง
เขาก็จะมีตัวเลขบอกว่าตรงนี้คือจุดอะไรตรงนี้คือจุดอะไรแบบนี้ด้วย
อย่างเช่นอันนี้คือหลากวิถี
พันไม้ในป่าเมฆก็จะมีแบบต้นไม้ต้นกล้วยไม้มอสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบอธิบายว่าตรงนี้เป็นยังไงเป็นยังไงอะไรอย่างงี้นะคะ เหนื่อยเดินมานิดเดียวเหนื่อย
ข้างหลังคือป้ายยอดดอยอินทนนท์ไปถ่ายรูปกับป้ายยอดดอยกัน
ไปถ่ายรูป
ตรงนี้คือฟ้าสร้างป่าเมฆ ต้นไม้สูงใหญ่ความสูงใกล้เคียงกัน เติบโตอย่างหนาแน่น
เหมือนที่เราดูในหนังเลยอะหนังแบบ ที่มันผจญภัยในป่าเยอะๆอะ
ใช่ใช่
ในป่าหิมพานต์อะไรเงี้ย
ป่าหิมพานต์
โอ้สวยเนาะ
ฝนตกเหรอ
ฝนตกแต่ว่าไม่เปียกเลยเพราะว่ามีต้นไม้บังตลอด
มาเดินตอนบ่ายก็ดีเนาะ คนไม่เยอะ
คนไม่ค่อยเยอะ <laughs> ตรงป้ายเมื่อกี้จุดสูงสุดแดนสยามอะถ้าเป็นตอนเช้าอะโอ้โหต่อคิวกันถ่ายเยอะมากอะ
หมุดหลักสูงสุดแดนสยาม นี่คือหมุดของกรมแผนที่ทหาร เวิร์กนี้ถ่ายรูปสวย
สวยไหม
สวยสวย
ยังไม่เห็นรูปเลยเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
<laughs> ไปดูค่อยไปดูรูปตอนนั้นใช่ปะ
เนี่ยตอนนี้ไม่ให้ดู ไปยืนเต้นอะไรกลางถนน
ยืนถ่ายรูปได้เพราะว่าไม่มีรถมา
นานๆจะหลุดมาสักคันหนึ่ง
เนาะดีมากอะมาตอนบ่ายดีมากจริงๆป่ะ
ไปลงกัน
ตอนนี้เรามาเที่ยวชมวิวนะคะที่วัดพระมหาธาตุนะคะตรงนี้เลยค่ะค่าเข้าคนละ40 บาทนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวข้างบนกันค่ะ ไปทางไหนต่อ
ไปทางซ้ายก่อนก็ได้
นี่ค่ะวิวสวย โจ้ ฟ้าเปิดพอดีเลย เดี๋ยวมันกำลังจะเข้ามาแล้ว อันนี้เขาทำใหม่หมดเลยเนาะ จากที่เรามาสมัยก่อนอะ
ใช่ใช่ เมื่อก่อนมันจะเป็นดินดิน นะ
ดินดินสวนสวนตรงนี้ ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นจุดชมวิวนะคะ ให้เราชมวิวได้ มองลงไปก็จะเป็นวิวเมืองเหรอแม่แจ่ม
วิวแม่แจ่ม
แจ่มจะแดมแจ่มว้าวอะ
แต่ไม่เห็นอะไรตอนนี้
แต่มองไม่เห็นเพราะว่าเป็นหมอกเต็มไปหมดเลยโอเคเดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักกันแล้วนะคะ
หมอกมา
ไปกัน ขายอะไรอะ
ผลไม้
ผลไม้ ก็มีเสื้อขายเสื้อกันหนาวด้วย โอ้ตรงนี้เป็นชุมชนแบบนี้เลยเนาะ
มีข้าว
มีส้มตำด้วยนะ ขายอะอย่างอะ
หม่าล่า
ผัดไทย ขับช้าๆข้างหน้ามีหมูกระทะ
อ้าวเหรออ๋อที่เขาให้ขับช้าๆคือเพราะว่ามีหมูกระทะ
ใช่ โอ้วิวสวย นี่ไงถึงแล้วที่พักเรา
นี่ไง Camp Inthanon Camp Inthanon ไปเช็คอินมาเรียบร้อยแล้ว
ที่พักของเรานะคะก็คือ Camp Inthanon ค่ะ นี่เลย
ที่จอดรถกว้างขวาง
มีแบบเยอะมากๆค่ะ
อยู่ข้างหน้าก็สวย
ข้างหน้าจะเป็นวิวน้ำตกด้วยนะ
ใช่
เดี๋ยวไปถ่ายบนที่พักให้ดู วันนี้เราก็จะมานอนแบบเต็นท์กันนะคะ อันนี้ห้องเราก็คือจะเป็นห้องเต็นท์ซูเปอร์ VIP เบอร์ 6 นั่นเอง ก็คือเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะ อันนี้คือยังไม่ได้ดูเลยจริงๆ เข้ามาก็จะเจอเตียงนะคะ ขนาดใหญ่เลยสำหรับ2คน มีทีวี มีพัดลมตัวน้อยนะ แล้วก็ตรงนี้จะมีน้ำเปล่าให้2ขวด แก้วน้ำ แล้วก็กระดาษทิชชู่ มีปลั๊กไฟให้นะ แล้วก็มีเบาะนั่ง เบาะนั่งน่ารักอะเอาไว้นั่งหน้าบ้านได้
ได้
ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ราวแขวนเสื้อผ้า
เราแขวนเสื้อผ้าอลังการมาก
สวยดีนะ เต็นท์เขาดูแบบสะอาดสะอ้านดีนะ เหนื่อย
เหนื่อยเดินขึ้นเนินมาเหนื่อย
เดินขึ้นเนินเหนื่อยอ๋อตรงนี้มี ผ้าขนหนูให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันดีกว่า
ไป
อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ที่มีห้องน้ำส่วนตัวของตัวเองนะคะ ห้องน้ำแบบเป็นแบบปูนปูนอิฐอิฐน่ารักมากเลย แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นแบบเตาแก๊สด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้า ก็มีแชมพูมีสบู่ให้ แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ให้ ตรงนี้เป็นชักโครกนะคะ พร้อมที่สายฉีดชำระ
ห้องน้ำสะอาดกว้างขวาง
ใช่
ดีห้องน้ำดีมาก
ดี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 เต็นท์นี้นะคะที่ยุ้ยจองมาก็คือเต็นท์ซูเปอร์ VIP นะคะ เต็นท์นี้นะคะราคา 1,700 บาท 2 คนนะคะ รวมอาหารเช้าแล้ว อันนี้ก็คือจะมีห้องน้ำส่วนตัวเป็นของตัวเองเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะ วิวสวยมากๆหันไปดูนู่น
นั่งชมวิวเพลินมาก
เพลินมาก ได้กลิ่นแบบเผาๆอะไรด้วยตอนเนี้ย
เขาเผาถ่านแล้วเมื่อกี้เราเดินไปดูมา
หรอ เนี่ยรอกินหมูกระทะอยู่เนี่ยหิวแหละตอนนี้
คือไม่ได้นั่งชมวิวอะไรหรอกนี่
นั่งรอหมูทะ
โต๊ะพร้อมมาก
พร้อมนี่กางเองเลยกับมือ ตรงนี้วิวดีมากเลยนะ วิวสวยมาก เห็นน้ำตกไหม พี่ได้ถ่ายน้ำตกยัง
ถ่ายแล้วแต่ไกลไกล
ไกลเนาะ แต่ว่าที่ตาเรามองเนี่ยคือสวยมากอะ
เดี๋ยวตอนคืนเขาก็จะเปิดไฟตรงแปลง
แปลงผัก
ผักแปลงเกษตรตรงเนี้ย
ตรงนี้จะอยู่ห่างจากกิ่วแม่ปานประมาณกี่โล
12 กิโลก็ขับไปแค่20 นาทีเองตอนเช้าอะตี 5ออกไป
อืม
เขาจะไปชมทะเลหมอกกันที่กิ่วแม่ปานต้องเขาเอาอะไรมาขายด้วยเหรอ
เฮ้กินไหมพี่
สตรอเบอรี่อยากกินไหม
ไม่กิน
ไม่เอา
ขอบคุณนะคะ โอ้โห มีบิวรี่
<laughs> มีเต็นท์แก๊งแบบน่าจะนอนได้6 คน
6 คนใช่ เป็นแก๊งนอนได้ทีเดียว แบบมากับครอบครัวใหญ่ๆอะนอนได้เลย แล้วก็อันนั้นจะเป็นเต็นท์แบบ VIP ธรรมดา ตรงนั้นจะไม่มีห้องน้ำในตัวแล้วก็จะเล็กหน่อย ก็เนี่ยห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ของเรา1,700อันนั้นน่าจะประมาณ 1,200
1,700 1,200 1,300ประมาณนี้ เฮ้ยมาแล้ว ใช่ของเราไหม นี่ค่ะหมูกระทะมาแล้ว ชุดนี้นะคะ ราคา500 บาท เยอะมากค่ะ ตรงนี้จะเป็นเนื้อปลานะคะ นี่เป็นหมู3ชั้นเหรอ
น่าจะใช่
นี่ก็3ชั้น หรือเบคอน แล้วก็มีหมูอีก2ถ้วยตรงนี้ ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของลูกชิ้น มีเต้าหู้ปลา มีลูกชิ้นเนื้อ แล้วก็มีปูอัด มีไส้กรอก อันนี้เขาเรียกว่าชิคุวะ
โอ้ยไฟมันปะทุแล้ว
โอ้ไฟมันปะทุ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ผักบุ้งผักกาด
โอ้
เห็ดเข็มทองวุ้นเส้น มีน้ำจิ้มให้2ขวด
ผักนี่นึกว่ามาทั้งแผงตลาดสด
มีน้ำเปล่าให้1ขวดใหญ่นี่นะคะ
แล้วก็น้ำซุปถุงเบิ่มเลย
ก็น้ำซุป ถุงหนึ่งนี่ แล้วเราก็สั่งเพิ่มเป็น โค้ก1ขวดกับน้ำแข็งอีก1ถัง
ทั้งหมดนี้560 บาท
560 บาท เดี๋ยวไปกินก่อนนะ ได้ feel ดีค่ะในการกินหมูกระทะ
500ไม่แพงเลยนะความจริงอ่ะของดีนะเนี่ย
ของดีทุกอย่างได้เยอะมากอันเนี้ยคุ้มมากจริง
เราว่าเยอะกว่าหลายๆที่ที่เขาฮิตกินหมูกระทะกันอีกอ่ะ
ใช่ แค่ลูกชิ้นอ่ะอันเนี้ยใส่ไปเยอะมากแล้วอ่ะยังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะต้องกินค่ะ อิ่มอร่อยสวยเก๋ค่ะวันนี้กับหมูกระทะที่ Camp Inthanon นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราก็จะไปเจอกันที่กิ่วแม่ปานต้องตื่นกี่โมงอะตื่นตี 4
ตี 4ตี 5ออก
เหมือนไปทำงานเลยอะเดี๋ยวตื่นตี 4มาแต่งหน้าก่อนไปนอนแล้วบ๊ายบาย ตอนนี้ประมาณตี 5กว่าๆนะคะเรากำลังจะไปกันที่กิ่วแม่ปานค่ะตอนนี้12องศาไปกันเรากำลังขับขึ้นไปที่ ตรงจุดชมวิวกิ่วแม่ปานนะคะมืดตื้อๆเลย ไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมในกล้องเนี่ย
เห็นแต่ ไอ้ที่สะท้อนแสงที่ ตรงกลางถนนนะ
จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ เราก็ขึ้นมาถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ หนาวมากตอนนี้นะคะ ข้างหลังตรงนี้เขาก็จะมีของขายเต็มไปหมดเลยของกินนะใครหิวก็มากินตรงนี้ได้ แล้วก็มีห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยให้เข้าด้วยนะ หนาวมาก
ลมแรง มือสั่นเลยเนี่ย
ซื้อซาลาเปาไส้ครีมหูอุ่นมากเลย
อันนี้ราคา 25 บาท
25 บาท
เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน
จะเดินไหม
นั่นน่ะสิวันนี้ลมแรงมากเลย
ลมแรงมากเลย
ต้องเข้าไปลงทะเบียนตอน6 โมง เดี๋ยวเขาจะมีไกด์พาไป
ค่าไกด์คนละ200 บาท ไกด์1คนก็คือเดินได้กลุ่มหนึ่งประมาณ10คนนะคะ หรือเรามา2คนเราก็จ้างไกด์คนหนึ่งเลยก็ได้
เดินประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมงแล้วแต่กลุ่ม
เดินดีไหม
อยากเดินก็เดิน เดินไม่ไหวก็ไม่เดิน
เดินไม่ไหวก็ไม่เดิน <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อนเพราะว่าถ้าเดินเข้าไปวันเนี้ยอาจจะไม่เจอทะเลหมอกเลยก็ได้เพราะว่าลมมันแรงมาก
9 องศา
เราว่ามันหนาวกว่านั้นนะเพราะลมมันแรงมากเลยอะ
ใช่วันนี้ลมแรงมากเลย ติดต่อเดินกิ่วไปทางนี้ นี่คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน ก็จะเดินไปตามจุดต่างๆไฮไลท์คือจุดนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงนี้ที่เขาจะไปถ่ายกัน มันหนาวลมอ่ะแล้วลมมันก็แรงแล้วก็มันเป็นหมอกแบบฟุ้งๆอ่ะขนาดภูเขายังมองไม่ค่อยเห็นเลยเราก็เลยไม่ไปเดินแล้วกันเนาะ
วันนี้มันไม่ใช่ทะเลหมอกแหละ
ใช่
มันจะเป็นหมอกแบบเขาเรียกอะไรนะ ฟุ้งขาวๆอ่ะ
เหมือนเมื่อวานอะตอนเย็นๆที่เรา
ใช่ เราดูรีวิวในกลุ่มเมื่อวานอ่ะ เขาบอกว่าเดินไปมองไม่เห็นวิวเลย เพราะว่าเห็นแต่หมอกขาวๆ
ยืนข้างนอกไม่ไหวอะหนาวมากนี่หนาวที่สุดเท่าที่เคยมาตรงนี้แล้วเนี่ยวันนี้ลมมันแรงมาก
ผมปลิวกันหมดเลยแต่ละคน
โอ้ยหนาว
แต่พระอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อยนะ สวย
สวยมาก
พระอาทิตย์ขึ้นสวยวันนี้
คือบรรยากาศข้างนอกคือบรรยากาศดีมากคนเขาก็จะแบบมายืนหนาวหนาวบ่นหนาวหนาวกันอ่ะอุ้ยน่ารักดีแบบครอบครัวก็จะมากันเยอะๆเลยอะไรเงี้ย เด็กๆก็จะแบบหนาวแม่หนาว เดี๋ยวยุ้ยจะลงจากกิ่วแม่ปานตรงนี้แล้วนะคะ วิวสวยมาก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 แต่คือข้างหน้าตอนเนี้ย ไม่ค่อยเห็นอะไรแล้วเพราะว่ามันเป็นหมอกแบบฟุ้งๆกระจายเต็มไปหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปทานข้าวเช้าที่ที่พักของเราแล้วนะคะไปกัน กลับมาถึงที่พักแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะตอนนี้อุณหภูมิ10องศา ตรงนี้จะมีข้าวต้มเห็ดกับข้าวต้มหมู นี่ก็เป็นอาหารเช้าของเรานะคะที่ Camp Inthanon ค่ะ มีข้าวต้มหมู ขนมปังนะคะ แยม ราดนม กาแฟ โอวัลติน ก็นั่งกินกับบรรยากาศแบบหนาวๆ ประมาณ 10 องศาแบบนี้นะคะ ชิลๆเลยข้างหลังเป็นวิวน้ำตกสวยมาก ตอนกลางคืนก็จะได้ยินเสียงน้ำตกตลอดเวลาเลยอะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยรู้สึกหรอกเพราะว่าง่วงมาก <laughs> แล้วก็ห้องพักอะเต็นท์ตัวเต็นท์อะ เก็บ เขาเรียกว่าอะไรอะเก็บอุณหภูมิดีเหมือนกันนะนอนแล้ว
เก็บความชื้น นอนแล้วไม่ชื้นเลย
ไม่ชื้นไม่หัวเปียกอะดีมากๆ แล้วก็สะอาดมากๆเลยค่ะ ใครที่จะมาอินทนนท์นะคะ อยากมานอนค้างก็แนะนำที่นี่เลย เยี่ยมมาก สำหรับทริปเชียงใหม่นะคะ เราก็มาเที่ยวกันทั้งหมดเนี่ย7 วันด้วยกัน ยาวนานมากๆ เราก็ไปเที่ยวทั้งพักที่พักแบบญี่ปุ่นนะคะ ในตัวเมืองเชียงใหม่ ม่อนแจ่ม แม่กำปอง แล้วก็ไปไหนนะ นิมมานแล้วก็ถนนคนเดินท่าแพนะคะ
นิมมาน
แล้วก็วันนี้เราก็มาอยู่ที่ดอยอินทนนท์นั่นเอง คือทุกที่ที่ไปนะ อาหารอร่อยที่พักสวยหมดเลยนะคะ ประทับใจมากๆ นี่คือออกจากบ้านมานานจนคิดว่าตัวเองไปต่างประเทศหรือเปล่า ไม่ใช่นะ นี่คือที่เชียงใหม่นะคะ ถ้ายังไงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพจ Follow Me ตามฉันมาด้วยค่ะ เข้าไปแชท เข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บาย